ครับก็ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คือเจ้าสมาร์ทโฟนราคาประหยัดแต่สเปคโอเคเลยจาก wiko นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปแล้ว ราคา 7,990 บาทนะฮะ ในชื่อรุ่น WAX 4G นะครับ เพราะว่าเขารองรับทั้ง 3G แล้วก็ 4G แต่จุดเด่นของเขานะฮะ ก็คือมันมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลสำหรับ คอเกมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัวนี้มาพร้อมกับ NVIDIA Tegra 4i นะฮะ เป็น Quad Core นะฮะ ความเร็วก็จะอยู่ประมาณน่าจะ 1.7 GHz นะฮะ แรมยังเท่าเดิมคือ 1 GB นะครับผมมีรอมให้ 8 GB นะครับสำหรับเครื่องนี้ ก็เดี๋ยวมาทดสอบเกมกันดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นจุดประสงค์หลักของสมาร์ทโฟนตัวนี้ นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันกับเกมแรกนะครับ Beach Buggy Racing เกมนี้นี่เป็นเกมที่อยู่ใน Tegra Zone นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะรองรับ กับหน่วยประมวลผล NVIDIA Tegra ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เรื่องเสียงตัวนี้จะดีกว่าทุกรุ่นเลยนะฮะ เสียงค่อนข้างจะกังวานดังคมชัด แล้วก็มีมิติ เห็นว่าเนี่ย texture น้ำอะไรนี้ก็ถูกประมวลผลตามหลักของ Physics นะฮะ ที่มากับชิปประมวลผล NVIDIA Tegra ก็ถือว่าค่อนข้างมีความลื่นไหลนะฮะ เห็นว่ามี motion blur ด้วยนะฮะ เอฟเฟกตรงนี้น่าจะมาจากหน่วยประมวลผลด้วย เพราะเกมนี้รองรับ NVIDIA Tegra มาถึงเกมที่2นะฮะที่เราจะมาทดสอบเจ้า Wiko WAX 4G นะครับ กับเกมที่จะดึงประสิทธิภาพของ Tegra 4i ออกมาอย่างเต็มเหนียวที่สุดนะครับ ก็คือเกม Dead Trigger 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง จะเห็นว่ากราฟิก ความลื่นไหลต่างๆ ถือว่าดีนะครับ เอฟเฟก ที่มาพร้อมกับ NVIDIA Tegra ต่างๆ Physics X เรื่องของ เงาการสะท้อนอะไรต่างๆ เอฟเฟกเพิ่มเติมจาก CPU ทั่วไปจะมีให้เห็นนะครับ เมื่อรัน บน Wiko WAX 4G นะครับ เรื่องของน้ำที่ตกใส่หน้าจอ และเป็นหยดน้ำเกาะ อะไรก็มีให้เห็นครบนะครับ ความลื่นไหลถือว่าดีมากนะครับ ก็พูดง่ายๆคือเป็นสมาร์ทโฟนราคาไม่ถึงหมื่นบาทนะที่สามารถรันเกม Dead Trigger ได้กราฟิกครบๆแบบนี้ ผมมองว่าหาได้ค่อนข้างยากนะครับ รออีกสักนิดนึง นะฮะ จะได้เห็นกันให้ชัดๆกันไปเลย
All right, let's roll. What the hell is this?
Glad to see you here.
Great.
I've been stuck here for ages.
All right, let's roll.
Follow me. I know a shortcut.
Okay.
เดี๋ยวผมจะขอเล่นอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ให้ได้เห็น ถึงความลื่นไหลกัน เพราะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่กินสเปคพอสมควรนะฮะ จะได้มาดูกันว่า WAX 4G เนี่ยมันจะแค่ 7,900 เนี่ยมันจะเล่นเกมนี้ได้ลื่นขนาดไหน
Whoa! Hold on!
No problem.
Get ready for some trouble.
อาจจะมีอาการหน่วงๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แบบหน่วงมากมายอะไรเล่นได้
All right, let's go.
นะเอฟเฟกต์
Wouldn't make it this far without you.
Oh, that was close.
ที่ Exclusive เฉพาะ ชิป NVIDIA Tegra นะฮะ จะมีให้เห็นในเกมนี้มากมาย โอเคครับ อันนี้นะครับก็คือการทดสอบประสิทธิภาพคร่าวๆนะ โดยผมจะเน้นไปที่เรื่องของเกมโดยเป็นหลักนะฮะ เพราะว่าในส่วนของโซเชียลอะไรต่างๆเนี่ยเครื่องนี้รองรับได้แล้วฮะ แต่ครั้งนี้เรื่องของการเล่นโซเชียล เข้าเว็บเบราว์เซอร์อะไรต่างๆเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลนะฮะ ลื่นไหลเท่ากับการเล่นเกม ตรงนี้ต้องยอมรับนิดนึงนะฮะ ด้วยเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของการ optimize ด้วยนะฮะ ระหว่างชิป NVIDIA Tegra กับตัวของระบบปฏิบัติการ Android 4.3 Jelly Bean ผมว่ามันยังทำได้ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่โดยภาพรวมสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม WAX 4G ตอบสนองคุณได้อย่างยอดเยี่ยมครับ รวมถึงการรองรับ 3G 4G ด้วยครับผม